เรื่องต่อมาค่ะไปดูความคืบหน้าเมื่อวานนี้เราก็ถามหาความรับผิดชอบอยู่เหมือนกันนะคะเกี่ยวกับกรณีที่มีการทำถนนแล้วก็มีการซ่อมพวกฝาท่อระบายน้ำแล้วไม่ปิดฝาคุณลุงคนนึงเนี่ยเดินมาแล้วก็ตกลงไปในท่อแล้วก็เสียชีวิตนะคะเนื่องจากว่ามันมืดมากฝาท่อก็ไม่มีชาวบ้านน่ะบอกว่าคุณนักข่าวรู้ไหมพอมีคนตายล่าสุดเนี่ย
ทำไมฮะ
นะ เหมือนกับว่าเขาเอาฝาท่อมาปิดเป็นที่เรียบร้อย
เอ้านั่นไง
ค่ะ
ชาวบ้านบอกว่าวัวหายและล้อมคอกค่ะ
เออ
ถ้าไม่มีคนตายคุณไม่ทำใช่ไหม
อืม
อืม
ทั้งที่จุดตรงนี้อุบัติเหตุเนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นครั้งนี้ครั้งแรกเพียง
ครับ
ค่ะ
แต่ครั้งก่อนๆมีแค่คนเจ็บ
อืม
อืม
แต่ครั้งนี้พอมีคนตายปุ๊บเอาฝาท่อมาปิดได้แสดงว่าคุณทำได้ทำไมไม่ทำ
อืม อืม
ชาวบ้านสงสัยนะคะ
ครับ
หาคำตอบให้หน่อยละกันแต่ว่าเหตุการณ์นี้อัปเดตกันนิดนึงค่ะคือผู้ที่เสียชีวิตไป น่าเห็นใจน่าสงสารมากเหมือนทุกขลาภด้วยอะค่ะชื่อว่าคุณลุงสงบนะอายุ56ปีเพิ่งจะถูกหวยมา
ครับ อืม เออ
ไปกินเลี้ยงกับเพื่อนๆนะคะแล้วบ้านเขาก็อยู่ตรงนั้นแหละก็เดินไปเอาจริงๆก็ถือว่าเป็นคนในพื้นที่ก็ชินทางแต่ด้วยความมืด1อาจจะสังสรรค์มีการดื่มกินแอลกอฮอล์มาด้วย
ครับ ครับ
2มีโรคประจำตัวก็คือโรคเกาต์ด้วย
อืม
อืม
ก็ไม่แน่ใจว่าตอนเกิดเหตุคือโรคกำเริบด้วยหรือเปล่า
ครับ
ค่ะ
พัดตกลงไปในท่อเนี้ยและในท่อน้ำมันท่วมขังค่ะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้แล้วก็จมน้ำเสียชีวิต
อืม
อืม
กว่าจะมีญาติมาเจอเนี่ยเป็นชั่วโมงแล้วอะที่จมน้ำลงไปนะคะ
แล้วมาเห็นแต่รองเท้าถอดทิ้ง
ใช่อยู่ข้างบนปากท่อหนึ่งข้างอยู่ในท่ออีกหนึ่งข้าง
อืม
ซอยรัตนาธิเบศร์22 อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีจุดตรงนี้ก่อสร้างมานานนมละไม่เสร็จสักทีค่ะล่าสุดผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปอีกครั้งก็เห็นบอกว่าจุดนี้มันไม่มีวงจรปิดนะคะทางผู้รับเหมาตอนที่เราไปถึงเอาฝาท่อมาปิดละค่ะทุกท่อเลย
อืม อืมเออเออก็ปิดได้เนาะ
ก็ทำได้เราไปถามคุณยายประภัยศรีคุณยายนี่อายุ80กว่าปีละบ้านเนี่ยเปิดเป็นร้านขายของชำใกล้กับจุดเกิดเหตุเลยบอกว่าคุณนักข่าวเนี่ยฝาท่อเนี้ยเพิ่งเอามาปิดเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้เองก่อนคุณนักข่าวมาแป๊บเดียว
อืม
เออ
ถ้าเรามาเร็วกว่านี้เราไม่ได้ภาพนี้นะ
อืม
ทีนี้เราไปแบบว่าบ่ายแก่ๆไงเขาเอามาปิดเสร็จสรรพเรียบร้อย
ครับ
ยายบอกว่ายายสงสัยนะทำไมอ่ะต้องรอให้มีคนตายก่อนเหรอถึงจะเอาฝาท่อมาปิดได้ทำแบบนี้วัวหายแล้วล้อมคอกหรือเปล่าแล้วก็บอกด้วยว่าผู้ตายเนี่ยน่าเห็นใจหลายๆคนเสียดายเขานะ
ค่ะ
ครับ
เขาเป็นคนดีเป็นที่รักของชาวบ้านแถวนี้ด้วยคือณตอนนี้ชาวบ้านก็ให้ข้อมูลคือเอาจริงๆให้ข้อมูลมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วแหละ
ครับ
บอกว่าไอ้ถนนเส้นนี้มันสร้างมันนานมากมันไม่เสร็จสักที
อ้อ
แล้วมีคนบาดเจ็บจากเหตุการณ์จุดตรงนี้เยอะ
โอ้ยโอ้ยนี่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 
ค่ะ
อันนี้ข่าวดังเพราะว่าตัวของไรเดอร์เนี่ยเขาก็ไม่ยอมเขาเอาเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยไง
อันนี้มันประเด็นเพราะว่าอะไรน้ำท่วมขังแล้วมองไม่เห็นด้วยใช่ไหม
น้ำท่วมขังแล้วมองไม่เห็นเขาเป็นคนนอกพื้นที่เขาไม่รู้ว่ามันมีท่อ
อืม อ้อ อ้อ
แล้วเขาเห็นว่าฝั่งตรงข้ามมีคนยืนอยู่
อ๋อ
อ๋อสงสัยมันไปได้พอเขาหักไปเท่านั้นละค่ะเขาตกท่อไปเลยรถเขาก็พังแต่ไม่รู้จะไปถามหาความรับผิดชอบจากใครทั้งรถทั้งมือถือพังหมดเลย
โอ้ โอ้ อะ
แต่ว่าคนนี้ยังเจ็บนิดเดียวมีคุณยายคนนึงปั่นจักรยานมาตกท่อเหมือนกัน
ครับ
เออ
เหล็กเสียบขาไปเหมือน
อ
โอ้โ
กัน
า
ฮ
แต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
อืม
จนกระทั่งมีหนึ่งคนต้องสังเวยชีวิตไป
เออ
น่ะ
อืม
อืม
ทุกที่เราอยากให้มีการปรับปรุงนะคะ
ใช่
ครับ
นะแล้วเวลา รับเหมาก่อสร้างอ่ะทำให้มันเร็วนิดนึง
ค่ะ เอ
เออ
แล้วดูสิชาวบ้านต้องอยู่กับฝุ่นคลุกกับฝุ่นน้ำท่วมก็ท่วมมันอยู่อย่างนั้นน่ะ
อ ถูก
มีทุกวันเนาะ
ค่ะ
เวลาเซ็นสัญญาซ่อมท่อกันทีมันน่าจะมีกำหนดระยะเวลาที่ครอบคลุมกันอยู่นะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็หลายคนจะตั้งคำถามแบบนี้ระยะเวลาในการซ่อมท่อทำไมซ่อมนาน คือการประปาเคยชี้แจงมาบอกมันมีหลายปัจจัยเหมือนกันนะในการซ่อมท่อเนี่ยไหนจะต้องปล่อยน้ำหลงน้ำไหลอะไรแบบนี้ด้วย
อืม
แต่ท้ายที่สุดนอกจากกำหนดระยะเวลาที่ชัดเจนแล้วนะคะ คุณต้องหาอะไรมาวางหาอะไรมาบังเพราะพี่น้องประชาชนยังต้องสัญจรผ่านไปในเส้นนั้น
ใช
ครับ
่
เนาะ
ข่าวช่อง8ครบเครื่องเคียงข้างครอบคลุม